สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังที่เป็นผู้จัดการที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างผู้บริหารระดับสูงกับลูกน้องของตัวเอง ซึ่งอาจจะมีมากมีน้อยแล้วแต่ว่าท่านอยู่ในระดับไหน เคยรู้สึกไหมครับว่าบทบาทของเราในฐานะที่เป็นผู้จัดการ ซึ่งเป็นแซนด์วิชนะฮะอยู่ตรงกลางระหว่าง top กับข้างล่างที่เป็นพนักงานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายซับซ้อนโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารจาก top ลงมาสู่ข้างล่าง หลายองค์กรเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ ก็เพราะว่าตัวคนส่งสารหรือคนที่เป็นผู้จัดการนี่แหละครับ ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญมากๆในการที่จะเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างคำสั่งนโยบายต่างๆของผู้บริหารระดับสูงลงมาสู่ในแนวทางในการปฏิบัติของพนักงานในทีมเนี่ย ถ้าเรารับสารมาไม่เคลียร์ส่งสารออกไปก็มั่วไม่ชัดเจน มันเลยทำให้พนักงานในทีมของคนที่เป็นผู้จัดการที่อาจจะสื่อสารไม่ค่อยดีนักเนี่ยนะฮะ มักจะมีปัญหาตามมาเสมอ เช่นงานออกมาไม่ได้ตามเป้า หรือพนักงานเข้าใจผิด ไม่รู้ว่านายต้องการจะสื่ออะไร เพราะฉะนั้นผู้จัดการนอกจากเป็นคนที่บริหารจัดการทีมของตัวเองให้ได้ตามเป้าแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าประเด็นสำคัญอีกอันนึงคือการสื่อสารระหว่าง Top Management ลงสู่ระดับพนักงานก็ต้องอาศัยช่องทางผ่านผู้จัดการทั้งหลายนี่แหละครับ มันเลยทำให้หลายองค์กรเนี่ยพยายามที่จะเน้นการพัฒนาทักษะในการสื่อสารของกลุ่มผู้จัดการ แปลกแต่ก็จริงนะครับ ผู้จัดการหลายคนที่เติบโตขึ้นมาเป็นระดับ manager ได้เนี่ยนะฮะ หลายคนทีเดียวที่เก่งเรื่องงาน เก่งมากๆเลยนะฮะเรื่องงาน แต่มาตกม้าตายเรื่อง soft skill เฉพาะเรื่องของการสื่อสารบางคนเนี่ยเก่งงานมากแต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือสร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานได้ สิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้นโยบายของระดับบนเนี่ยไม่สามารถถ่ายทอดลงมาให้กับพนักงานเข้าใจได้แบบชัดเจนแล้วก็ตรงตามเจตนารมณ์ของผู้บริหารระดับสูงนะครับ ดังนั้นมันค่อนข้างชัดนะครับว่าบทบาทของผู้จัดการที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เพียง messenger นะครับ เรายังต้องแปลความหมายแปลเจตนารมณ์ของผู้นำ แล้วก็เอาเจตนารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมาสื่อสารกับพนักงานชัดเจน รวมถึงภาษาที่ใช้ก็ต้องสร้างขวัญกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานของเราได้ เพราะเบอร์หนึ่งเบอร์สองระดับระดับบนคงไม่สามารถที่จะสื่อสารกระจายไปยังทุกทีมได้ แม้ว่าปัจจุบันเราจะมี town hall ให้พนักงานรับฟัง แต่สุดท้ายในการ town hall มันก็เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งเราจะลง detail ใน town hall บางครั้งมันก็นานเกินเหตุ ก็เลยต้องอาศัยผู้จัดการระดับกลางนี่แหละครับในการที่จะสื่อสารลงไป ดังนั้นการที่ในฐานะของการเป็นผู้จัดการที่จะสื่อสารลงไปให้มันชัดเจนเนี่ย ผมว่าตัวผู้จัดการเองที่อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ผมขออนุญาตเรียกว่าผู้จัดการแล้วกันที่อยู่ตรงกลาง เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตีความวัตถุประสงค์ของระดับบนนะครับ ให้ชัดเจนจริงๆว่าเขาต้องการอะไร การตัดสินใจแบบนี้นะครับ นโยบายที่ออกมาแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ มันมีเจตนาอย่างไร วัตถุประสงค์คือเพื่ออะไร ผลลัพธ์หลังจากที่ปฏิบัติตามนโยบายนี้แล้ว มันจะเกิดผลลัพธ์ที่คาดหวังยังไงบ้าง แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อทีมงาน ที่อยู่ในองค์กรหรือแต่ละทีมอย่างไรบ้าง สิ่งเหล่านี้เราต้องเคลียร์กับผู้นำระหว่างการประชุมเพื่อรับนโยบายเนี่ยนะครับ ตัวผู้จัดการเองผมว่าไม่ควรจะนิ่งเงียบนะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ต้องไปสื่อสารต่อ ดังนั้นตรงไหนที่ไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่าเข้าใจไหม ก็ต้องมีการพูดคุยกัน มีการทบทวนสิ่งเหล่านั้นกับผู้บริหารในห้องที่อยู่ในห้องประชุมให้ชัดเจนเสียก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วการส่งสารลงต่อลงไปให้กับพนักงานเนี่ยจะมีปัญหานะครับ สิบ ผู้จัดการสื่อสาร สิบ อย่างนะฮะ ดังนั้นมันอาจจะกระจายไปแต่ละทีมเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยมันเป็นไปได้อย่าง อย่างชัดเจนมากๆ ดังนั้นเพื่อให้มันถ่ายทอดลงไปได้อย่างดี เราต้องเคลียร์เรื่องข้อความทุกสิ่งอย่างว่าเราเข้าใจตรงตามเจตนารมณ์ของเขาจริงไหม หลังจากที่เรารับสารมาเรียบร้อย เข้าใจเรียบร้อยเนี่ย กลยุทธ์ของผู้จัดการที่จะต้องลงไปถ่ายทอดต่อเนี่ยนะครับ ผมว่ามันนี้ก็สำคัญนะ สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดปัญหาระหว่างท็อปกับทีมข้างล่างเนี่ย คือหนึ่งคือตัวตัวแรกเลย ผู้จัดการเนี่ยเอาสารเอานโยบายที่ได้รับมาไปสื่อกับพนักงานแบบ คือตัวเขาเองเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายเนี่ยแต่เขาไม่เคลียร์ เขาไม่มีการพูดจาซักถาม เก็บไว้ในใจอย่างเดียวระหว่างประชุม พอถึงเวลาถูกสั่งว่าจะต้องลงไปสื่อสารต่อนะ ตัวผู้จัดการเองก็แสดงความวิตกกังวลกับนโยบายนั้นอย่างชัดเจนให้กับทีมงานเห็น หลายครั้งเนี่ยตำหนิย้อนไปหาผู้นำขององค์กรตัวเองด้วยซ้ำก็คือนายตัวเองนี่แหละ ว่าตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้นะครับ เวลาพนักงานถามว่าเอาแล้วจะเป็นยังไงต่อครับพี่ ตัวผู้จัดการเองก็บอกงั้นเองก็ไปถามนายดูแล้วกันเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยผมว่ามีปัญหาแน่นอนครับกับนโยบายนั้นน่ะที่เขาสื่อสารลงมา หลายครั้งผู้จัดการก็จะมาบ่นกับทีมงานว่าเนี่ยพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับนโยบายนี้เลยนะ แต่เราก็ต้องทำนะ แค่คำพูดเนี่ยครับมันก็ทำให้พนักงานไม่ได้ใจแล้วนะ เขาจะมีความรู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำงานนี้ ทั้งๆที่ตัวหัวหน้าเองก็ไม่ได้เห็นด้วย ทำไมผู้บริหารระดับสูงถึงต้องบังคับเขา เห็นไหมฮะ ผู้จัดการตรงกลางเนี่ยมีส่วนจริงๆเยอะทีเดียวนะครับที่จะทำให้คนข้างล่างทีมงานข้างล่างเนี่ยมองไปยังทิศทางเดียวกันกับองค์กรได้ชัดเจนหรือเปล่า โอเค อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่มักจะสร้างปัญหานอกจากผู้นำไม่ให้เกียรติผู้นำ เอ่อ โทษผู้จัดการไม่ให้เกียรติผู้นำตัวเองแล้ว ก็คือเรื่องของการฟังอะครับ บางทีเราฟังผู้นำในระหว่างการประชุมเพื่อจะเอาความชัดเจน เอานโยบายมาถ่ายทอดต่อเนี่ย จุดนี้ผู้จัดการมักจะฟังแล้วก็คือไม่ active listening อะครับ ฟังแล้วก็ตีความเอาเองบ้าง ตรงไหนที่ไม่สอดคล้องหรือขัดกับผลประโยชน์ ขัดกับบางอย่างที่ตัวเองเชื่อ ก็จะมองว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วไม่ถามอะไรเลย ไม่เคลียร์อะไรในระหว่างการประชุม สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกิดการสะสมนะครับ แล้วก็ เอาข้อความพวกนี้ไปคุยกับพนักงานตัวเอง แล้วก็ระหว่างการที่เอาสารไปสื่อกับลูกน้องตัวเอง ก็ต้องเปิดใจรับฟังลูกน้องด้วยเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าลูกน้องเห็นด้วย แต่เราไม่เห็นด้วยกับสารข้างบน ก็กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างทีมงาน อันนี้ก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่ แล้วก็ในการสื่อสารลงไปผู้จัดการเองจะต้องปรับข้อมูล ปรับข้อความให้เหมาะสมกับทีมของตัวเอง อันนี้สำคัญมากนะครับ หลายครั้งเป็นการเอานโยบายมาอ่านให้ฟัง ซึ่งพนักงานระดับล่างมีความเข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ ดังนั้นคำพูดที่แปลงเป็นภาษาง่ายๆครับที่ทำให้เขาเข้าใจผมว่าเคสนี้สำคัญกว่าการที่ Copy มาแล้วบอกว่านี่มีนโยบาย ห้า ข้อนะ แล้วก็อ่านให้ฟัง ซึ่งบางทีภาษาของการเขียนนโยบาย มันเป็นภาษาทางการ การทำความเข้าใจระหว่างคน สิบ คนจะเข้าใจไม่เหมือนกันเลย ถ้าผู้จัดการมีเทคนิคในการสื่อสารที่ดี เขาก็จะเล่าเป็น storytelling บ้าง ทำให้มันมีความง่ายในการทำความเข้าใจ ซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลต่อความเข้าใจแล้วก็การทำงานตามมาของพนักงานด้วยนะครับ เคสนี้มันคือเรื่องของการสื่อสาร ดังนั้นพอดแคสต์ตอนนี้ผมต้องการจะสื่อว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอผู้จัดการในหลายองค์กรรวมถึงองค์กรผมเองที่เคยทำงานด้วยกันมาเนี่ยนะฮะ มันมีปัญหาจริงๆ เอ็ม ดี ซี อี โอ ประชุมกับบรรดาผู้จัดการ Director อะไรก็แล้วแต่ พอประชุมมามีนโยบายชัดเจน แต่กลับกลายเป็นว่าบางฝ่ายร่วมงานดีมากครับ บางฝ่ายกลับกลายเป็นว่าติดขัด พอไปสืบเอาสาเหตุลึกๆเข้าก็ปรากฏว่าพนักงานไม่ทราบวัตถุประสงค์ของนโยบายนั้นจริงๆ พอเราไปถามพนักงานว่าอ้าวแล้วนายคุณไม่เล่าให้ฟังเหรอ พนักงานก็ตอบว่านายนี่เขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้เลย ก็เลยทำให้พวกเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ พอเราไม่รู้เราก็ไม่เสี่ยงไม่กล้าที่จะลงมือทำตรงนั้น เพราะเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวนายโกรธผลงานพวกผมก็ไม่ดีอีกเนี่ยมันลามปามขนาดนี้เลยนะฮะ พอสุดท้ายในฐานะที่เป็น เอ็ม ดี ฐานะที่เป็น ซี อี โอ ก็ต้องลงไป คุยกับผู้จัดการว่าคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมถึงไม่สื่อสารให้ตรง ดังนั้นแม้ว่าเราอาจจะไม่ในฐานะเรานะฮะถ้าเป็นผู้จัดการเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาอนุมัติหรือสิ่งที่เขากำหนดเป็นนโยบาย แต่ถ้าเมื่อไหร่เสียงส่วนใหญ่เขาโอเคเขาอนุมัตินะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าองค์กรต้องเดินไปตามทิศทางนั้นแหละ เราจะไม่เห็นด้วยอยู่คนเดียวแล้วบอกงั้นฉันไม่ทำ แบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้อง ดังนั้นเราก็ต้องมีมารยาทในการทำธุรกิจร่วมกัน การสื่อสารของผู้จัดการลงไปยังลูกน้อง ก็ต้องสื่อสารให้เต็มที่ แม้ว่าเราจะบอกว่าในที่ประชุมไม่เห็นด้วย แต่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วว่าโอเค ถ้าถ้าเดินกันตามนั้นเราก็ต้อง follow นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับบทบาทของการเป็นผู้จัดการที่ดีนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ